ค่ะ พ่อแม่พี่น้องซุคนเนาะค่ะ ไอ้พืชพันธุ์ธัญญาหารเราปลูกมาตั้งแต่พ่อแต่แม่เรา แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตพร้อม แล้วก็ลูกหลานเราก็กลับมาหลายแล้ว เรามาฟื้นฟูปลูกต้นไม้ปลูกอาหารการกินกินเอง สิเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย แล้วก็สิประหยัดค่าใช้จ่าย ก็ก็ลองลองเบิ่งเนาะค่ะ ผู้ใดผู้ใดสนใจก็คิดว่าสิสนใจอยู่ซุคนอยู่ดอกปลูกกันอยู่ซุคนอยู่ แต่ที่แน่ๆก็ ก็คือถ้าเฮ็ดเป็นกิจจลักษณะ มันสิเป็นความสุขอย่างหนึ่งของครอบครัวพร้อมค่ะได้อยู่เฮ็ดนำกันบ่ได้ไป บ่ได้ไปไกลกัน บ่ได้ว่าคิดฮอดลูกเด้บ่ได้ว่าคิดฮอดหลานเด้เนาะค่ะ ถ้าลูก ไปกรุงเทพ ก็บ่รู้ว่าวิกฤตนี้มันสิมันสิอยู่กับเราไปโดนปานใด ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้อง ซุคนเนาะค่ะลองลองเบิ่ง ลองลองลองเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะ ปลูกทุกอย่างที่เรากินได้ ดอกกระเจียวจั่งซี้เราก็บ่ได้ไปซื้ออยู่ตลาดซุมื้อนี้ได้ไปซื้อแล้วเนาะค่ะ ต่อไปนี้แม้ตั้งแต่แต่เห็ดก็สิได้ปลูกกินเอาแล้ว แต่เราปลูกเองดีกว่าเราไปซื้อเพิ่นเนาะค่ะ แต่เห็ดเห็ดนางฟ้าจั่งซี้ก็เอา เราก็เฮ็ดพอ เบิดจักสี่ห้าร้อยก้อนนี่ เอาอิหยังมาแอ้มก็ได้เนาะค่ะปลูกพอได้กิน พวกกล้วยพวกหยังนี่เราเราหาได้อยู่แล้ว พันธุ์มันในพื้นที่บ่ได้ไปซื้อ ขอกันก็ได้เนาะค่ะ พวกในผักพวก บักอือบักแตงบักโมอย่างละเล็กละน้อย ปลูก ถ้าผู้ใดมีน้ำพอเนาะค่ะมี ก็อย่างหนึ่งที่ที่หนักใจก็คือน้ำนั่นล่ะถ้าผู้ใด บ่มีน้ำอยากเฮ็ดแต่ก็เฮ็ดบ่ได้เพราะว่า ของหมู่นี้ถ้าขาดน้ำบ่ได้ ก็ลองลองเบิ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องลองลองเบิ่งลองมาเฮ็ดลองเบิ่ง ก็มันบ่บ่ได้ ลองเบิ่งบ่ได้เสียเงินดอกติเนาะ ในการที่ว่าเราปลูกของในพื้นบ้านเราผู้ใดมีหยังก็ขอกัน มาขอกันไปปลูกเนาะค่ะช่วงนี้เพิ่นว่ากระชาย กระชาย แก้โควิดก็ได้ว่าซั่นกระชาย อยู่นาแม่สำอางก็มีเด้อค่ะผู้ใด ผู้ใดอยากได้ก็มาแบ่งแบ่งไปปลูกนะคะกระชายนี่ก็ปลูกง่าย กระชายพวกไอ้ฟ้าทะลายโจรเพิ่นว่าปลูกติดไว้